สวัสดีครับผม คนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับ มื้อนี้อยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาคือเก่าครับผม กับดุกดิก ดุกดิกหัวแตก ดิกไปเมียนผู้สาว เขาเลยทื่นหัวแตกซ้ำ นี่ครับ ผมเอาปลากับเซฟใส่เมื่อคืน ผมย่างเลาะ แต่ว่ายามมื้อแลงครับ มันจั่งสิลง จั่งมาลัดเลยนี่แหละครับ คันแทมันคูใหญ่เนาะ ผมอัดน้ำไว้อยู่ครับตอนนี้ พี่ผมปล่อยให้มันเข้าในหนองผมก่อน เดี๋ยวผมจั่งสิปล่อย หาผะแยงมาใส่ครับผม น้ำกำลังล้น ปลาลงนะครับช่วงนี้ครับ ครัวกลางทุ่งอีกแล้ว พอได้ปลาอยู่ปลากินแล้วครับ เดี๋ยวผมมายามมันนี่เด้ ยามตุ้ม ใส่ไว้เมื่อคืนนี่ครับ เซฟใส่ น้ำพุติงแห้งแท้ ยามตุ้มครับ นี่ตุ้ม จะมีกุ้ง ใส่ตำบักหุ่งคือเก่าแล้วครับ เพิ่นมาหยาบอยู่บุ ตอนเช้าๆ ไม่มีอะไรเลย สงสัยคุณแม่มาหาแล้วมั้ง มากู้แต่เช้าแล้วครับ โอ้ย ไม่เป็นไร ผมได้ปลาอยู่ครับเมื่อคืนนี่ เมื่อคืนผมได้ปลาอยู่ ได้ปลาค่อใหญ่ ผมเลยสิเฮ็ดเมนูต้มครับ สวัสดีครับ โอ้ย บ่มีเลย สงสัยคุณแม่มายามแล้ว ตอนเช้า เอาไปใส่เหยื่อมันครับ ผมต้องไปปิดน้ำไว้แล้วตั้ง หลังนี้อยู่ครับ มีทั้งหอยทั้งปลา ทั้งกุ้งครับ โอ้ย น้ำสิบ่อยากลงได้บาดนี้ โอ้ ข้าวกำลังสิเหลือง ได้การแล้วครับ นี่ครับ ตัวปลา ปลาขี้เดิดครับ ปลาบ่ค่อยเข้าปานใด ซุมนี้ ว่าแต่เฮ็ดกินมื้อใหม่ครับ หอย ไว้แต่ต้มก้อยเฮ็ดย่างก็ได้ครับ นี่แหละครับ ผมสิต้มส้มปลาครับผม ใส่บักขาม เฮ้ย ผมกัดลองเบิ่งแล้วครับ นี่ครับ บักกอก นี่บักส้มมอเด้ครับนี่ ส้มมอ ข่าตะไคร้ ใบขี้ตู ถั่วพูครับผม ผมกินกับตำเลยครับ ปลาช่อนที่ได้จากปลาบืนเมื่อคืนนี่ครับ กับเชฟ เชฟมื้อนี้จักไปทางไหนครับ เตรียมพร้อมแล้ว เครื่องครัว เดี๋ยวครัวหั่นเป็นริ้วครับ เดี๋ยวอันดับแรกต้มน้ำก่อน ใส่มะขามส้มนะครับ โอ้ย น้ำลายแตก โอ้ย กินได้ จั่วปลาแล้วครับ ส้มครับ มะขาม มันเปลือกบางๆ นะครับ ส้มขนาด โอ้ เขียวๆ แล้วอะ โอ้ ส้ม ขามน้ำแล้วครับ เปลือกบางๆ ส้มมากเลย โอ้ ลืมหั่นปลาก่อน หม้อ เห็นคอมเมนต์มาอยู่ครับว่าใส่เดียวกันกับหมา หม้อครับ เฮ็ดจั่งใดได้ แต่ผมก็ล้างจบเจียอยู่ครับ แต่ว่าก็แม่นอยู่ดอกว่าบ่แม่น เดี๋ยวใส่นำกันเนาะ โอ้ สมพวก โอ้ ดีแตก ดีปลาแตกเลย นะครับ โอ้ เจ็บแข้ว สุดยอด ครับ ส้มมะขาม โอ้ น้ำเดือดแล้วครับ สดฮ้อนๆ นี่นะ ต้มส้มปลาค่อนี่ บ้านๆ นี่นะครับ ใส่มะขาม ลองเบิ่งแล้วครับ บ่เบิดซ้ำหน่วยนั่น ส้มเกิน ส้มโพดครับผม ครับ ครัวบ้านๆ ครัวน้ำท่งน้ำท่า ยามมื้อแลงหาเที่ยเชฟออกมาก็เฮ็ดกิน ได้อยู่ได้กิน กินข้าวคือเก่าล่ะครับ วิถีบ้านๆ วิถีไทบ้านแบบนี้แหละครับ วิถีชีวิตง่ายๆ ธรรมดา โอ้ สุดยอดเลยครับ ความเปรี้ยว สมอีหลีบักขาม ขามต้นนวลมันบางๆ นี่ครับ พริกขี้หนูด้วยครับนี่ อย่างเยอะเลย ใส่บักกอกพร้อม ตำบักหุ่งครับ เพราะเป็นแจ่ว ขาดบ่ได้คือเมนูตำบักหุ่งนี่แหละครับ เมนูหลักเลยล่ะ กินไม่เบื่อ สุดยอดเลยครับ เมนูขาดบ่ได้ครับ คืออันนี้ล่ะ ตำบักหุ่งครับผม ผมปรุงแล้วครับ ส่วนหนึ่ง ใส่ผงชูรสน้ำปลาไปแล้ว เกลือเล็กน้อยครับ เด็ดหอมโรยหน้ากัน ตำบักหุ่งก็เป็นตาแซ่บคัก ได้ปลาแดกนัวครับผม โอ้ย ตัวหนึ่งคักเลยครับ โอ้ ส่วนสิได้กินครับผม มาเด้อ มาเด้อ เมนูแซ่บๆ เด็ดๆ <coughs> บ้านๆ คือเก่าแหละครับ นะครับ มา สุดยอด แบบใส่สองหน่วยครึ่งครับผม บ่ใหญ่ส่ำหน่วยนั่นซ้ำ ส้มขนาด โอ้ ก็สิได้กินข้าวหิวทีแล้วครับ ผมมักคักคือตำบักหุ่งกับถั่วพูเหรอครับ เครื่องส้มๆ เผ็ดเขียวเลย ดุกดิกไปทางใด เห็นผู้สาวดีกว่าเขาเลยช่วงนี้ครับ บ่อยู่เลย เอิ้นไว้ก็บ่อยู่ ไปอย่างเดียว ตะลอนแหละครับ คิดฮอด ไปนำเขาอร่อย เนื้อหวานๆ ครับผม คัก มื้อนี้บ่เห็นหน้าเชฟไซเลยครับ ช่วงจักหน่อยอีกก็ยากเลยครับ ยากเกี่ยวกับข้าวนี่ล่ะ นอนเฝ้าข้าวได้บาดนี้ ทางบ้านก็คนลักขโมยหลายเด้อครับ ดิกเข้าไปทางไหนเนาะ ลุกดิก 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 มา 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 เอาเร็ว เร็ว ผมเฮ็ดกับข้าวไว้เพิ่น บัดทีนี้ผมคลุกใส่ถุงแล้วครับ บ่ได้ใส่หม้อแล้ว ขออนุญาตหลายๆ ครับ แก้ไขแล้ว เพราะว่าผมบ่เป็นหยังครับ สำหรับดุกดิกนะ อ้าว กินข้าว ลุกดิก ลุกดิก มาจากไหนอ่ะ เห็นไหม โอ้ย สาธุ ดมแต่อันผู้สาวเป็นสิ ดมหาแล้วกินบ่ เป็นสิ นั่นนะ อร่อยจังเลย อร่อยเลย แซ่บดีครับ เอา นี่เด้ เห็นไหม เห็นไหม โอ้ย จะแม่นมันแซ่บครับผม ได้กัน ปลาก็ใหม่ๆ เนาะ หวานๆ ครับผม กินเลย กินเลย โอ้ อยู่แล้วครับ นี่มันแซ่บคักซะ สุดยอดเลยครับ เนาะ ดุกดิก แซ่บบ่ เอ้ย มากินข้าวก่อนแม่ จั่งไปเล่นสาวกันเลย เอาเหี่ยวเอาแฮงก่อนแม่ จั่งสิได้มีแรง แม่นบ่ดุกดิก <laughs> ลืมไปว่ามีไก่ทอดมาฝากเพิ่นอยู่ครับ ไก่ทอด นี่ไง โครงไก่ทอด เฮ็ดได้เอา ทำไงเอา ฮะ ทำไงเอา ขอบคุณ ขอบคุณหรือยัง ข้าวบ่ยอมกินซะก่อนค่อยไป เขาจะไปติดสาวนั่น โอเค เอากินโลด กินโลด กูบ่ได้ว่าให้ดอก โอ้ย พอกินนำตั๊ว ชิ้นละ 5 บาทนะครับ ไก่ทอด พุ่นแหม ไปกินแหม เอ้า จะมาญาติเฮาแหม ให้ผู้ละตอนออกไปแหม เอา ว่าได้จ่งให้ผู้สาว แม่นบ่ ครับผม ได้การแล้วครับ แซ่บคักแซ่บแน่มื้อนี้ อยู่ในกินก็เลย กินอยู่นำท่งนำท่าแฮงแซ่บล่ะครับ ติดตามไปเรื่อยๆ เด้อครับเด้อ นี่แหละครับ วิถีชาวนา วิถีบ้านๆ ความสุขแหละครับ กินง่ายอยู่ง่ายแบบนี้แหละครับ พบพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ